อ่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้
ยัง
อยู่กับช่องย่าอ่ะ
ครับ
เมื่อวานนี้ค่อยรดน้ำ
เจ้ารดน้ำบ่
แม่น
เจ้าสิเฮ็ดแนวใดใส่เบิ่งดู
เขารดน้ำบอกว่า
เจ้าเห็นอยู่ไสมื้อนั้นสองดอกสามดอกค่ะ
ออกแท้นะ ออกอีกแล้ว
สิได ไหน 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 ไหน
ของแท้
ของแท้
แม่น
อ้าย ของแท้ พู้นเด้
ของแท้
ขาวเพื่ออยู่พู้น
ของแท้
นี่ เปิดเบิ่ง เออ หั้นเด้ มันก็ซุ่มแหละ
เขาหด 2 วันน่ะนะ หดสองมื้อ พอดีมันฝนตก ก็เลยมีโตะ มันออกนี่ ของแท้ ของแท้นี่ เห็นบ่เนี่ย มันดอกเล็กๆ นี่ ใช่เลย ของแท้
แต่ตัวเทิงน่ะบ่แม่นแม่นบ่
ตัวเทิงนี่บ่แม่น เพราะว่าอันเห็ดอันนี้มันกินได้ ว่าซั่น เห็ดอันนี้กินได้ปะ
อย่าไปหาเด็ดมันแม่
เขาบอกว่ากินได้
กินได้หลาย สิเอาไปเฮียงมันบ่หลาย
ก็ลองดู
เฮ้ย อย่าไปหาเอา
เอาไปแกงเบิ่ง
เฮ้ย ย้านเบื่อ
ฝังหญ้าครึ่งตัวหน่อยนะ
ฝังหญ้าครึ่งตัว หญ้าฝาก
ถ้าเมาอันนี้นะ ถ้าเมาเห็ดอันนี้นะ เพราะว่า FC เมนบอกว่ากินได้
กินได้บ่ เอาปิด ปิด ปิด ปิด
กินได้
พอละ ค่อยว่า
ให้ไอ้ผู้ขันกินแล้วขันเมา
<laughs>
ฝังครึ่งตัวหน่อยนะ ของแท้แม่นบ่
ของแท้
ของแท้ออกแล้ว
ฝนตกใส่
อากาศมันอบอ้าวแบบนี้มันจะออกเร็ว
ชุ่มฉ่ำ นี่ก็เป็นที่เพาะเห็ดเฟือง
ป้าสวนผักซื้อมา
เห็ดเฟือง
ทำ
ไป เฮาสิข้ามไปทางใด
บ่รู้
เฮาสิข้ามฝั่ง ไปเลาะเบิ่งเฮือนป้าอ้วนเบิ่งดูว่าเทื่อมีเห็ดมีอะหยังอยู่บ่
เพราะว่าเราไม่ได้ไปหลายวันแล้วเนาะ
บ่ได้ไปแล้ว เพราะว่าเปลี่ยนสลับเวรกันแล้วเด้
สลับเวรแล้ว
แบบว่าเฮ็ดกันนำกันทุกคน เดือนนี้ก็เป็นแม่ดากับพี่แอน แม่ดาบ่อยู่กะพี่แอน พี่แอนก็ว่าบอกให้ บอกเด็กน้อยมาซอย หดน้ำหดหยัง
จังซี่แล้วนี่
<laughs> ดูเบิ่งยา
จังซี่แล้ว
เอา ถือ
อ้าว อบอ้าวมากเลย
ส่อง
อบอ้าวมาก
นี่แหละคือ
ซ้ำใด
มันนี่ล่ะเป็นห้อยตีน
ผู้บอกว่า ยุบเลยนะ น้ำหนักซ้ำนี้ ไป น้ำหนักซ้ำได้ ไป หลังจากเราเปลี่ยนเนาะ กับป้าดากับแอนแฟมิลี่มาทำนะคะ เดือนนี้ ก็เป็นเดือนหน้าก็จะเป็นย่าชีกับป้าไทยบ้าน แล้วก็เดือนต่อไปก็จะเป็นเสือกับปุ๊ จ้ะ
เร็วเถอะเนาะ ตัดมาห่างเลยจ้ะ
แม่น
โอ้ย
อ้าว เขาจะปั้นนาได้นี่ ไถแล้ว ไถปั้นนาแล้วนี่ เขาสิไถปั้นแล้ว ไหน โอ้ นี่ค่ะ ป้าไทยบ้านไม่อยู่ ปุ๊กับย่าอาชีจะมาเก็บมะเขือ ไปกินกับส้มหมู ขอหน่อยนะป้าไทยบ้าน มะเขือ ก็เป็นป้าไทยบ้านที่ดูแลนี่แหละ ใส่ปุ๋ยใส่อะไร
ตรงนี้
แม่น แล้วก็เสียหญ้า เสียหญ้าด้วยกัน แล้วก็ใส่ปุ๋ยนะ เพิ่นเป็นผู้ดูแล
คุณเด็ก คุณเด็ก คุณเด็ก
นี่บ่
เออ แล้ว
โอ้ โอ้ มา มา มา
อันแล้ว
มา มา สิเก็บเอา
เก็บ
ได้ปะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
โอ้ ได้ถึงหนึ่ง สาม สี่ ห้าแล้วนะ
เนี่ย มะพริกนี่
เอาพริกไปเก็บกินกับส้มหมู เราก็
หากินอยู่แล้ว
มื้อนี้เราก็อยู่ม่อๆ แม่ๆ ตามเคยใช่ไหม
แม่นแล้ว
อยู่เฝ้านากันอยู่ม่อๆ แม่ๆ ตามเคยนะคะ หากินผักริมรั้ว เอียงเกาะ เอียงผักริมรั้ว รั้วกินด้วย โอ้ เว้ากะผิด เว้ากะถืก มันกำลังออก มันออกอยู่เรื่อยเนาะ
หาอยู่หากินกับผักสวนครัว รั้วกินได้
เออ ผักสวนครัวรั้วกินได้ โอ้ย ฮ้อนอบเอานี่
เข้ากับบ่ดีมา ฮ้อนออกมาเนี่ย ฮ้อนเห็ดละออกเลยนี่
ฝนละกะละตกอีก
ฝนกะละสิตกอีก แล้วก็เห็ดก็สิออก
แม่น ไป เอาละ เรากินเบิดหรือ
เอาซ้ำนี่ก่อนบ่
เออ เอาเท่านี้ก่อน ไป เฮาก็ไป
ต้มมะเน่นบ่มื้ออื่น
ไปหา เออ เจ้าก็เอาไป เออ เนียนมา นี่ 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 อีกหน่วยใหญ่ นี่ นี่ นี่
ใช่ ใช่
นี่ นี่ นี่
โอ้ โอ้ ได้
นี่
สงสัยจะได้ใส่พกเสื้อแล้ว เหลือแล้ว ใส่พกเสื้อแล้ว
นั่นเด้ อีกหน่วยหนึ่ง
ใส่
นี่ ก้มไปอย่างนี่ นี่
อันนี้บ่
เอ้ย โอ้ ไป แต่พอดีแล้วเจ้าก็ได้ซุปมา
ย่านบ่เห็น เอาเลยนี่แล้ว
<laughs> ก้ม
ค้นหาเนี่ยนี่แหละ
กองค้นหา
ของค้นหาจังซี่แล้วหามะเขือ
นั่นดิ
ไม่ ถ้าเราไม่ปิดมันจะแก่นะ
พอดีซุปละ
พอดีซุป พวกใส่พวกเสือแบบนี้
ไป ผักอีตู่ก็งามแต่ ยุ่งได้เลยนี่ฮะ
ป้า ผักยังบ่นี่
อ้า งามแท้ เออได้ไป
โอ
ใบผักซีใบเลื่อย
้
ปุ่นในตีนเจ้าก็เหยียบอยู่เต็มตีนอยู่
แมน
นี่บักซีใบเลื่อยนะคะอย่างสวยงาม
ป้า
นี่ผักริมรั้ว้
โอ
ของเรา
บ้านป้าอ้วนนี่ไม่ตุ้มโอ้เดี๋ยวเอาเสียมมาขุดไปปลูก เอาไปปลูกวางปลูกเอาไปปลูกดอนเพื่อนนั้น
ไปแล้วจะเอามาไปอ้อมไปทางผู้
เราจะมา ทางไหน
เลาะไปผู้
เราไปดีบ่
เลาะไปเลยเลาะไปหาเห็ด
ไปประมาณออกอันนี้
มันฟูอองหล่องเองมัน
มาสิฟูงงแล้วนี่
เพราะมันไม่มีน้ำ
ใส่เห็ดอยู่ใส่
จัก
แอนแฟมิลี่โอ้เขาเก็บไปแล้ว
หืม
เขาบอกค่อยว่า เจ้าจะเอาไหมเห็ดเขาเก็บมาแล้วว่ะ
บ่ ไปเลาะไป
เขาเก็บไปแล้ว อะไร เขาเก็บไปแล้ว
ขนาดว่าตัดวังใดนึงเนาะนี่เนาะ ตัดวังใดก็สร้างว่าแท้ เอา
ฝนตกขโมยขโมย ตกทุกวัน อ๋อที่เขาเอามาส่งค่อยวายุสายยางไปซ้ายสายยางประจำตำแหน่งข่อย เขาเอามาไว้ที
อ๋อไอ้สร้างเพิ่นน่ะบ่
เออสร้างเพื่อนดูที่เขาว่าคือบ่เห็นคือบ่เห็น เขามาส่งที่เบิร์ด โอ้มันจะเกลือนี่ เอ้าเราไม่ได้ใช้นะทำไมมันดัง
เฮาเดินผ่านมันเซ็นเซอร์เฮา
แม่นสิ
<laughs> เว้าไปซั่น
เราไม่ได้ใช้ อันนี้นะคือผักเสี้ยนได้นี่
กินได้บ่ยะ
กินได้แล้วครับไป เอาไปดอง
เอาไปเฮ็ดส้มผักค่ะบ่
เอาไปทานเอส้มผักแม่นอ้าวหมักบวบบัดนี้
สิเลย
นี่ผักหมักบวบนี่ ต่อไปก็สิได้กินแกงผักหมักบวบนี่ได้นี่บัดนี้ นี่ไง
เอออีหลี
ต่อไปเราสิได้มาเก็บเอาผักหมักบวบนี่ได้ไปกินกับผัก นี้ด้วยนี่
เกิดขึ้นเองอย่างธรรมชาติ
เออมันเกิดขึ้นเอง
นั่นข้อยก็บ่ได้นักปานใดแค่พอเหยียบลงมันจุ่มลง
<laughs> โอ้ เราต้องหาเม็ด ฟักทองอะไรมาปลูกแล้วนี่
มันดินมันได้บ่
น้ำไม่ท่วมบ่ไม่ท่วมอ่ะเนาะหรือว่ายังไง
มื้อมันมาปั่นได้ล่ะ
มือยังสิปันบ่
บ่แม่นมื้อนั้นมันมาไถบ่งนี่ได้
บ่
ไถปั่นไถหยังอยู่นี่เด้
นั่นแหละ เข้าละหาเม็ด
อันนี้ก็ที่ป้าอ้วนเนาะ ที่บ่งนี่บ่ที่ว่าพี่แอนเพิ่นอยากเอา
เฮาต้องหาเม็ด เม็ดอันนี้นะเม็ดหมักบวบเม็ดหมักอูหมักแตงมาปลูกเนาะ ปลูกแล้วนี่ปลูกมันกินได้อยู่นะถ้าน้ำไม่ท่วมก่อน
น้ำมันจะใช้สิท่วม
น้ำไหลมาจากไหน ไหลเข้ามานี้ครับไหลส่งมาไปนี้ แต่มันได้อยู่
ตะกี้เนาะ
มาเอาเม็ด
ตะกี้เป็นป่า
มาอูมาปุซื้อนี่เม็ดมาอูมาปุ
ตะกี้เป็นป่า
ไอ้มืดมันไถ ไอ้มืดมันไถเมื่อนั้นนะ
ไปเลาะเบิ่งเฮ็ด
ได้แล้วบัดนี้
ไปเลาะเบิ่งเฮ็ดอยู่บ่หันอีก คลิปนี้ก็จะเป็นยาวๆไปนะคะเพราะเรา พาเลาะห้องเลาะโซถุงมือบ่ใส่เถอะ ลกขับเลยดิ เดี๋ยวก็บาดมือดอก
บาทนึง
อันนี้คือกอตะไคร้
ป้าผู้พัก
อันนี้ก็กอตะไคร้
พอตะไคร้อัน พักอันนี้
ใบหดใบอันนั้น กะเพราแดง
กะเพราแดงมันคืองามแท้
หอมงาม
กะเพราแดง
ไปส่องเบิ่งเฮ็ดบางหันอีก
ผู้ดีเด็ดอันนั้นเลยผู้นี่ ผู้ดีเด็ดอัน
ผัดกะเพรา
ผัดกะเพราโอ้คือเห็นตะกี้เนาะ ผัดกะเพราแท้ไหน
ย่างสมีก็เหือไหลหลังค่อยละ
ผู้อัน อืม
<laughs> เลาะเลาะ
ใช้เห็ดบ่ออกฝนตกเมื่อวานนี้
เลาะเข้าป่าหาเลาะ
ก็เลยบ่ออก ต้นมะม่วงต้นหนึ่งอยู่นะต้นที่เหลือ มะม่วงเบา
เอาสำหรับคลิปนี้ก็
ประมาณนี้นะคะเห็ดละโงกบ่ออกบ่บัดนี้
บ่ออกเพิ่นเบิ่ง
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ